ดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง คุณครูใจร้ายกับนักเรียนเกเรกัน เย่ๆไปดูกันเลย <sighs> ต้องไปสอนนักเรียนละ รีบไปดีกว่า ฉันนี่นะ คุณครูใจร้ายที่สุดในโรงเรียน ใครไม่ใจร้ายอย่ามายุ่งกับฉัน อย่างเธอใจดีจะตายอย่ายุ่งกับฉันนะ ค่ะค่ะค่ะ หลบสิ ค่ะ ฉันหลบแล้วค่ะ ครูใจร้ายอย่างฉันก็ต้องคู่ควรกับนักเรียนเกเร ในห้องนี้จะมีใครเกเรไหมเนี่ย ถ้ามีนะ จะดีมากเลยแหละ เฮ้ย เบื่อจริงๆเลย ที่ต้องมาสอนอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจก็ขี้เกียจ ครูบ่นอะไรอะคะ เปล่าจ้ะ ฉันขี้เกียจจริงๆเลย อ้าว เพื่อนไปไหนกันหมด ถามว่าเพื่อนไปไหนกันหมด เปิดเทอมวันแรกจะมาเอออาเอออาอะไรอะ การบ้านปิดเทอมผมยังทำไม่เสร็จครับครู ทำไมไม่ทำให้เสร็จ รีบๆทำเข้า เฮ้ย ครูมาต่อยกับผมเปล่า ครูนี่พูดมากจริงๆเลย ไอ้เตี้ย ฉันมีไม้นะ เดี๋ยวรอคาบต่อไปจะเป็นคาบฉันแล้ว เธอก็ระวังตัวด้วยละกัน เด็กเกเรเนี่ย ผมไม่ได้เกเรอ่ะครูทำเป็นใจร้ายแหมนั่งรอเลยเดี๋ยวผมจะไปเรียนห้องนู้นแหละ คาบหน้าโดนแน่ อะไรวะครูใจร้ายจังเลย โอ้ยเพื่อนก็ไม่รอฉันเลย เอ้าวันนี้ฉันเรียนคาบไหนเนี่ย ไม่ได้ดูตารางด้วยโอ้ยเรียนคาบไหนนะ ยังไง ใช่ปะ นี่เข้ามาสิทำไมเข้ามาช้าจัง เขาทำอาหารอะไรกันเสร็จหมดแล้วนะ ขอโทษที ขอกินเลยละกัน นี่นี่นี่แย่งอาหารเพื่อนได้ยังไงเนี่ยฮะ ฉันเอาไว้ให้เพื่อนสนิทของฉัน ไปนั่งฝั่งโน้น โอ้ย กินด้วยก็ได้เนี่ย จะกินก็กินไป เด็กพวกนี้ เอ๊ะใครโทรเนี่ย ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ มาช่วยเฝ้าเด็กห้องนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ห้องทำอาหารนะคะ บางคนก็คือโยนข้าวของไปโยนข้าวของมา ฉันไม่ชอบเลยค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูที่ใจร้ายในโรงเรียน จะมาสอนนะจ๊ะ อ่ะ ไม่ทันแล้วล่ะ ใกล้จะหมดเวลาละ เดี๋ยวรอครูเขามาแล้วกันนะ น่ะ หมดเวลาแล้ว ทำไมยังไม่เดินไปอีกล่ะ ผมยังไม่อิ่ม เดินกลับห้องได้แล้ว ไปเรียนได้แล้ว อ๋อ ฉันน่ะใจเกเร ใจไม่ได้เคยเกเร แต่ภายนอกฉันน่ะเกเร 100% โอ้ย เมื่อไหร่เพื่อนจะมาเนี่ย นี่ เธอมานี่สิ กระเป๋าเธออยู่ไหน ไม่ได้เอามา ทำไมไม่เอามาล่ะ จะเริ่มเรียนแล้วนะ ไปนั่งได้แล้ว ครับ โอ้ อะไรวะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ คุณครู มีคนแอบหลับด้วยนะ ในห้องนี้มีคนแอบหลับนะ กดเครื่องคิดเลขอ่ะ กดไป น่าจะรู้ตัวดีนะคะ ตื่น ตื่นได้แล้ว อะไร นี่ เข้าผิดห้องหรือเปล่าคะ ขอโทษครับ จริงๆด้วย <laughs> ผมขอโทษครับ ไม่เป็นไรค่ะ และเชิญออกไปด้วยนะคะ ครับครับ รอสอนคาบต่อไปเลยดีกว่า อ่ะ นี่ ยังไม่ตื่นอีกนะน่ะ ตื่นสิ ตื่นดีๆสิ จะไม่ตื่นใช่ไหม ตื่น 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 บอกให้ตื่นไง ตื่นดีๆ โอ้ยครูตีผมทำไม ครูมาตีผมอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะ แรงเกินไปหรือเปล่า ผมจะกลับไปฟ้องพ่อผมแล้วก็บอกผอ.ด้วย ครูทำรุนแรงอ่ะ ฉันไม่ได้ตีแรง ไม่ได้ผิดด้วย เพราะเธอไม่ตั้งใจเรียนเอง เกเรเอง มันก็สมควรโดนตีแล้วไม่ใช่หรือไง ผมจะบอกผอ.นะ ไม่ ฉันไม่ผิด เธอนั่นแหละผิด ไม่ตั้งใจเรียน แถมการบ้านปิดเทอม อยู่ตั้งนาน ไม่รีบทำ ครูอ่ะบ่นอยู่นั่นแหละ แล้วมันใช่เวลามาหลับในห้องเรียนไหมจ๊ะ โอ้ครูอะอะไรเนี่ย เฮ้ยอยากโดนตีอีกไหมล่ะ มาสิผมต่อยเลยนะ กล้ามากนักเหรอ นั่งเรียนไปมีหน้าที่แค่เรียนก็เรียนไปสิ ถ้ายังไม่นั่งนะลุกมานี่ หลับนักใช่ไหมมาตอบคำถามข้อนี้ อะไรอะ600คูณ590หาร780อ๋อผมตอบได้ ผมขอใช้ไม้ตอบนะครับ อ่ะตอบ ตอบไม่รู้ครับ ขอบคุณครับ ค่ะครูผมขอกินขนมได้ไหมผมหิว ไปนั่ง ขอบคุณครับ ไปนั่งที่พื้น อะไรของครูเนี่ย บอกให้นั่งที่พื้นมานั่งตรงนี้ นั่ง วิชาต่อไปฉันก็ยังดูอยู่นี่แหละนั่งเลยนั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ อ้าวผมคาบต่อไปไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่หรอกค่ะฉันนี่แหละค่ะคาบต่อไปไปดูตารางดีๆนะคะ อะไรครับเนี่ยคุณครู ก็เกเรนะก็นั่งไปสิตรงนั้นน่ะ ตอนเย็นลงไปหาครูด้วยนะ ตอนเที่ยงก็พักไม่ใช่เหรอครูตอนเย็นผมจะรีบกลับบ้านไปกินขนม ครูอย่าสั่งกันบ้านเยอะนะวันเนี้ย อ่ะตอนเที่ยงก็ได้ลงมาพบครูด้วยนะ เบื่อจริงๆเลยเด็กเกเร กลับมาก่อนสิคะครูเดี๋ยวกูก็ดื้อกันหมดทั้งห้องละค่ะ ก็ได้ นั่งเลยนะ ถ้าเห็นว่าลุกขึ้นมานะจะโดน นั่งไปเลยฉันจะไปนั่งตรงนั้นถ้าเห็นเธอลุกเมื่อไหร่แล้วก็ ไม้ฟาดแบบเมื่อกี้เลยแหละ ครูอะไรเนี่ยฮะ สั่งงานก็เยอะขี้บ่นอีก นี่บ่นอะไรอีกอยากโดนตีอีกเหรอโอ้ยครูหยุด มีหน้าที่แค่สอนก็สอนไปสิ เอ้าเธอก็มีหน้าที่แค่เรียนก็เรียนไปสิ เฮ้ย เถียงกับผมเหรอ นี่ใจเย็นๆสิเด็กชายบลาบลาเนี่ยฮะ ใจร้อนหยุดได้เป็นอะไรนะฮะ เอ๊ะครูไม่ได้มองเรานี่หว่าแอบหลับสักหน่อยละกัน นี่นายกล้าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เที่ยงละ นี่ ฉันกำลังจะเดินลงไปเนี่ย ช่วยหลีกทางด้วยนะแล้วใครให้มันนอนขวางทางแบบนี้จ๊ะ โอ้ยครูนี่อีกแล้ว กลับไปนั่งที่ สักเที่ยงครึ่งละกันมาหาฉัน ครูโอเคโอเค หลบหน่อยค่ะ ครับครับหลบครับ โอ้ยใกล้เที่ยงครึ่งแล้วหิวอ่ะ เฮ้ยนี่กลับมาเรียนก่อนสิยังไม่หมดคาบเลยนะหมดเที่ยงครึ่งพอดี ก็ผมหิวอ่ะ ลงไปซื้อขนมดีกว่า โอ้ นี่แหละ อร่อยอร่อยอร่อยกินอีกอันนึงดีกว่า ซื้อเยอะๆเลย แม่ให้ตังค์มาเยอะก็ต้องซื้อให้หมด อร่อยเหลือเกิน เก็บไว้แอบกินในห้องด้วยดีกว่า ฮะ อะไรกันเนี่ย นี่มันเที่ยง34แล้ว ยังไม่มาหาฉันอีกเหรอ ไปไหนนะ ให้รู้นะว่าไปทำอะไรอ่ะ ครูครับครูครับ ผมเห็นบลาบลานะไปยืนกดขนมกินอยู่ตรงนั้นนะครับ จริงเหรอ จริงครับ ไหนไปดูหน่อยสิ เฮ้ย ไหนนะ นี่ไงมายืนกินขนมอยู่ได้บอกให้ไปหาไม่ใช่หรือไงโอ้ยครูก็คนมันหิวอ่ะแหม ครูก็มีหน้าที่รอครูก็ไปรอดีๆสิเดี๋ยวผมก็ไปเองแหละก็คนมันหิวอ่ะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ไม่ไปเลยไปเดี๋ยวนี้ไปตอนนี้เดี๋ยวนี้ โอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว แอบกินขนมนิดนึงไม่ได้เลยหรือไง อร่อย มาแล้วครูมาแล้ว ทำไมงานนี้ผิดโอ้โหครูแค่งานผิดเรียกมาทำไม เอาก็งานมันผิดไงจะให้แก้ แหมแล้วมายืนกินขนมในห้องพักครูอีกมันน่าตีไหมเนี่ยฮะ โอ้ย เรื่องมากจริงๆเลยครู ไปละกลับบ้านละนี่หยุด สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว